การที่เราจะเรียนรู้ เราต้องปล่อยวาง เราต้องถอดหัวโขนของเราออก เราต้องเอาอีโก้ของเราออก และพร้อมที่จะไปลองฟังไปเรียนรู้และทำตาม เพราะคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้วจะรู้ว่าเส้นทางของการก้าวเดินในแต่ละจังหวะทำอย่างไร วันนี้ผมเชื่อนะครับว่าคนโดยส่วนใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือทำงานกินเงินเดือน หรือรับจ้างเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะมีธุรกิจเล็กๆน้อยๆแต่คนที่จะทำธุรกิจประสบความสำเร็จเป็นหลักร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ประสบความสำเร็จระดับนั้นเนี่ย แสดงว่าในตัวเขาต้องมีอะไรที่มากกว่าคนอื่นอีกเยอะครับ ผมอยากให้พวกเราวันนี้ยอมรับคนอื่น ยอมที่จะเรียนรู้จากคนอื่น ถ้าพวกเราทำได้เราก็มีโอกาส ถามว่าผมมานั่งอยู่ตรงนี้ ทุกวันผมดูคลิปของคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ ผมดูคลิปของคนที่เขาทำได้ดี ผมมาเรียนรู้ตัวเองมาปรับปรุงตัวเอง ผมว่าการที่เรามีความรู้ที่หลากหลายเข้าตัวเราเนี่ย เราได้เปรียบมากกว่าคนที่ไม่ยอมที่จะรับเรื่องราวต่างๆเข้ามาในตัวเลย วันนี้มันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ ระหว่างการที่เราจะไปฝึกฝนไปเรียนรู้ แต่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าพอที่จะไปเรียนรู้จากคนอื่น และก็ไม่กล้าพอที่จะปรับตัวเหมือนกับสิ่งที่คนอื่นเขาแนะนำมันก็เลยทำให้หลายๆคนก็เลยย่ำอยู่กับที่ แทนที่จะเก่งแล้วก็เสียเวลาเปล่า เพราะว่าสิ่งที่ลองผิดลองถูกอะคำตอบมันอาจจะไม่ได้ยาก แต่ด้วยความที่ตัวเองไม่กล้าที่จะไปถามใคร มันก็เลยทำให้ต้องหาคำตอบตลอดชีวิตสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ผมก็นั่งอยู่ใต้ต้นยางนานะครับ อยู่ภายในโคกหนองนา ด้านหลังผมก็เป็นบ่อน้ำนะครับ ติดตั้งกระชังปลาไว้สำหรับเลี้ยงปลาไว้สำหรับขุนปลานิลปลาทับทิมที่เป็นลูกปลานะครับ ภารกิจวันนี้นะครับ ช่วงเช้าก่อนที่จะออกมาที่โคกหนองนาที่นี่ ได้ถือโอกาสแวะเข้าไปที่สวนพุทรานะครับ ไปทำการตัดตกแต่งกิ่งต้นพุทรานะครับ แล้วก็ได้ถือโอกาสที่จะทำการเสียบยอดให้กับต้นพุทรานะครับ ผมกำลังทดลองนะครับ พอดีต้นพุทราที่ผมซื้อมานะครับ ผมซื้อเป็นพุทราสามรสกับพุทรานมสดมาปลูก แล้วเวลาที่เราปลูกมันฝังมันลงดินนะครับ ผมจะสังเกตเห็นนะครับว่ามันจะมีกิ่งพันธุ์ที่มันเป็น พันธุ์ของ ตอป่าที่มันเป็นต้นที่เขาใช้ในการเสียบยอดนะครับ มันจะมีส่วนที่เป็นกิ่งตอป่าเนี่ยโผล่พ้นดินขึ้นมานะครับ ผมก็จะ ทดลองนะครับ โดยที่ จะให้มันมีตอของพุทราสามรสหรือพุทรานมสดหนึ่งตอ แล้วส่วนที่เป็นตอป่า ผมก็จะเอา พุทราพันธุ์ที่มัน ไม่เหมือนกับ ต้นที่เรากำลัง ปลูกกำลังดูแลนะครับ เช่น ต้นไหนที่เป็นพุทรานมสด แล้วมันมีส่วนที่เป็นกิ่งตอป่าเนี่ยโผล่ขึ้นมา ผมก็จะเอาพุทราสามรสไปใส่ แต่ถ้าต้นไหน มันเป็นต้นพุทราสามรส แล้วมันมีกิ่งตอป่าขึ้นมา ผมก็จะเอาพุทรานมสดไปใส่ จะทดลองทำว่า ถ้าในต้นเดียวกันมันมีทั้งสองพันธุ์อยู่ด้วยกัน ผลผลิตจะเป็นอย่างไรนะครับ อยากจะทำให้ ต้นพุทรามันเป็นไฮบริดนะครับ มีทั้ง พุทราสามรสและก็พุทรานมสดนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ผมกำลังได้ทดลองนะครับ วันนี้ก็สามารถทำได้ไปสามต้นนะครับ ก็จะรอให้ต้นพุทราป่าที่มันงอกขึ้นมาให้มันโตก่อนนะครับ พอที่จะเสียบยอดได้ ก็จะตัดเอากิ่งพันธุ์จากที่เรามีนี่แหละครับ ก็ไปเสียบยอด ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองไป เลียนแบบลองไปทำตามดูนะครับ หลังจากนั้นก็ออกมาที่โคกหนองนานะครับ ก็มาทำการให้อาหารปลานิล ไม่ว่าจะเป็นลูกปลาหรือว่าจะส่วนของปลานิลที่ขุนไว้ในกระชังนะครับ และก็ได้ทำการดักล่อเอาลูกปลานิลลูกปลาทับทิมนะครับ เพื่อที่จะมาอนุบาลไว้ในกระชังสำหรับอนุบาลนะครับ นี่แหละครับ การทำโคกหนองนา การทำเกษตร มันมีภารกิจให้ทำโดยตลอดครับท่านผู้ชม ไม่ค่อยจะมีเวลาว่างนะครับ ปกติ งานก็จะมีตลอดเลย ผมก็ขอให้กำลังใจไปถึงพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมี เอฟ ซี มีท่านผู้ชมนะครับ อยากที่จะให้ผมช่วยให้คำแนะนำช่วยให้มุมมองนะครับ มีคำถามมา บอกว่าการที่เราจะทำอาชีพหรือประสบความสำเร็จในยุคปัจจุบันเนี่ย จะทำอย่างไรดี เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ ทำยากทำมาค้าขายอะไร มันก็ต้องสู้กับคู่แข่ง มันต้องมีความรู้อะไรแบบนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะ คิดไม่ออกแล้วก็ไม่รู้จะไปสู้กับคู่แข่งอย่างไรนะครับ วันนี้ผมขอให้กำลังใจไปถึงทุกๆคนนะครับที่มีหัวใจของการเป็นนักสู้ เพื่อที่พวกเราจะได้ ก้าวข้ามปัญหาต่างๆไปได้เพื่อที่พวกเราจะได้มีวิถีชีวิตที่ดี แต่สิ่งที่ผมอยากที่จะแนะนำพวกเราในการที่เราจะสู้กับคู่แข่งนะครับว่าพวกเราควรจะทำอย่างไร ผมอยากที่จะ เล่าให้พวกเราฟังเป็นข้อคิด วันนี้พวกเรา จะยืนเดียว เล่นคนเดียวทำคนเดียว หาความรู้อยู่คนเดียว พวกเราคิดว่าเราจะ มีโอกาสที่จะเข้าใกล้ความสำเร็จไหมครับ วันนี้หลายๆคนนะครับ ยังไม่เข้าใจวิธีการที่จะสร้างชีวิตหรือสร้างอนาคต และวิธีการที่จะไปแข่งขันกับคู่แข่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย สิ่งที่ผมเห็นหลายๆคนก็คือวันนี้ก็ ลองผิดลองถูก ทดลองทำนู่นทดลองทำนี่นะครับ เพราะคิดว่าสิ่งที่ตัวเองคิดเนี่ย มันจะทำให้ตัวเองนั้นประสบความสำเร็จ ผมไม่เถียงครับว่าการที่พวกเรานั้นได้ทดลองลงมือทำด้วยตัวเรา พวกเราก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แต่การที่เราจะประสบความสำเร็จได้ ง่ายหรือได้ไวเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ แต่สิ่งที่ผมจะแนะนำพวกเราก็คือ วันนี้ง่ายที่สุด พวกเราไปหาโค้ช ไปดูคนที่เราคิดว่า จะเป็นไอดอลเราจะเป็นต้นแบบเรา เราอยากมีวิถีชีวิตอย่างไร เราอยาก ที่จะทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จ เราอยากที่จะ มีความรู้เพื่อที่จะสามารถเอาไปปรับใช้กับตัวเอง วันนี้สำคัญที่สุดคือพวกเราต้องหาโค้ช การหาโค้ชมันไม่จำเป็นว่าพวกเราต้องไปจ่ายเงินทุกครั้งที่เราต้องไปจ้างโค้ชหรอกครับ ที่ปรึกษามีเยอะแยะ ที่ปรึกษาฟรีๆก็เยอะครับ ช่องต่างๆไม่ว่าจะ YouTube Facebook TikTok มีเยอะแยะที่พวกเราจะหาความรู้ ทำไมผมถึงพูดประเด็นนี้ เพราะคนส่วนใหญ่นะครับมีอีโก้ มีความคิดเป็นของตัวเอง คิดว่าตัวเองเก่งคิดว่าตัวเองสามารถทำได้สำเร็จและก็คิดว่าการที่เรา ลองผิดลองถูกด้วยตัวเองนั่นนะคือหนทางที่ดีที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เสมอไปนะครับเหรียญมันมีสองด้านเสมอ ระหว่างที่พวกเราลองผิดลองถูก ลองด้วยตัวเอง กับการที่เรายอมที่จะไปเป็นลูกศิษย์ยอมที่จะไปเรียนรู้ยอมที่จะไปติดตาม ผมว่าไม่ได้เสียหาย พวกเราสังเกตให้ดีครับวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นนักร้อง ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬา ทุกคนมุ่งสู่การเป็นมืออาชีพ แต่การจะเป็นมืออาชีพได้ ทุกคนก็ต้องมีโค้ชทั้งนั้นแหละครับ มีโค้ชที่ดี มันก็จะทำให้เราได้เปรียบ เพราะว่ากว่าที่โค้ชจะมาเป็นโค้ชมืออาชีพได้เนี่ยเขาต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะครับ เขามีวิธีการเขามีแท็กติกที่จะบอกพวกเราเยอะ เพื่อที่จะให้พวกเรานั้นสามารถที่จะรู้จุดอ่อนจุดแข็งของตัวเอง และก็รู้วิธีการที่จะเล่นทำอย่างไรเราจะสามารถที่จะชนะคู่แข่งได้ คนที่มีความรู้เขาจะอ่านออกครับ แต่คนทั่วไปเนี่ย เวลาที่เข้าไปทำธุรกิจ จะคิดว่าตัวเองนะเก่ง แต่ทำไมคนถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงล้มเหลว มีเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับที่สามารถที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต คนที่เป็นเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นนะแสดงว่าเขาอ่านเกมออก เขารู้ว่าคู่แข่งจะมาแบบไหน และเขาจะตั้งรับและหาทางป้องกันอย่างไร และการที่จะเอาชนะคู่แข่ง คนที่เป็นกลุ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ เขาย่อมมีวิธีการในตัวเขา วิธีการที่จะเอาชนะคู่แข่งหรือสร้างธุรกิจให้เจริญเติบโตได้ แต่ละคนไม่เหมือนกัน วิถีชีวิตหรือรูปแบบของการสร้างอนาคตหรือการที่จะเอาชนะคู่แข่งเนี่ย มันจะเป็นเอกลักษณ์ของใครของมันทำไมผมถึงพูดเรื่องของการหาโค้ชวันนี้พวกเราลองมองกลับไปครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือคนที่ล้มเหลว และ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้คือคนที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จกับชีวิต และก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จกับการทำธุรกิจ แล้ววันนี้คนที่เราเชื่อ คนที่เราถาม คนที่เราหาความรู้ด้วย เขาอยู่ในกลุ่มของ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออยู่ในกลุ่มของ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พวกเราต้องคิดตาม แล้วในขณะเดียวกัน ถ้าเพื่อนเรา คนที่เขากำลังทำธุรกิจแข่งกับเรา เขากลับไปจ้างโค้ชมืออาชีพ เขากลับไปแสวงหาความรู้ แต่เรากลับทดลองลองผิดลองถูก หรืออาจจะหาโค้ชที่คิดว่านี่เป็นโค้ชได้ แต่บางทีอาจจะเป็นอยู่ในกลุ่มของ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ล้มเหลว ผลสุดท้ายความรู้ของเราจะไปทันกับคนที่เข้าไปจ้างโค้ชมืออาชีพได้อย่างไรครับ ผมอยากให้พวกเราดึงตัวเองออกมา ถอดตัวเองออกมาครับ การที่เราจะเรียนรู้ เราต้องปล่อยวาง เราต้องถอดหัวโขนของเราออก เราต้องเอาอีโก้ของเราออก และพร้อมที่จะไปลองฟัง ไปเรียนรู้และทำตาม เพราะคนที่ประสบความสำเร็จมาแล้วจะรู้ว่าเส้นทางของการก้าวเดินในแต่ละจังหวะทำอย่างไร วันนี้ผมเชื่อนะครับว่าคนโดยส่วนใหญ่เนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือทำงานกินเงินเดือน หรือรับจ้างเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะมีธุรกิจเล็กๆน้อยๆ แต่คนที่จะทำธุรกิจประสบความสำเร็จเป็นหลักร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ประสบความสำเร็จระดับนั้นเนี่ย แสดงว่าในตัวเขาต้องมีอะไรที่มากกว่าคนอื่นอีกเยอะครับ ผมอยากให้พวกเราวันนี้ยอมรับคนอื่น ยอมที่จะเรียนรู้จากคนอื่น ถ้าพวกเราทำได้เราก็มีโอกาส ถามว่าผมมานั่งอยู่ตรงนี้ ทุกวันผมดูคลิปของคนที่ประสบความสำเร็จนะครับผมดูคลิปของคนที่ เขาทำได้ดีผมมาเรียนรู้ตัวเองมาปรับปรุงตัวเอง ผมว่าการที่เรามีความรู้ที่หลากหลายเข้าตัวเราเนี่ย เราได้เปรียบมากกว่าคนที่ไม่ยอมที่จะรับเรื่องราวต่างๆเข้ามาในตัวเลย วันนี้มันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับระหว่างการที่เราจะไปฝึกฝนไปเรียนรู้ แต่คนส่วนใหญ่ ไม่กล้าพอที่จะไปเรียนรู้จากคนอื่น และก็ไม่กล้าพอที่จะปรับตัวเหมือนกับสิ่งที่คนอื่นเขาแนะนำมันก็เลยทำให้หลายๆคน ก็เลยย่ำอยู่กับที่ แทนที่จะเก่งแล้วก็เสียเวลาเปล่าเพราะว่าสิ่งที่ลองผิดลองถูกอะ คำตอบมันอาจจะไม่ได้ยาก แต่ด้วยความที่ตัวเอง ไม่กล้าที่จะไปถามใครมันก็เลยทำให้ต้องหาคำตอบตลอดชีวิต ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ดีที่มีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับแต่ผมก็ขอฝากท่านผู้ชมนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับวันนี้ผมขอสวัสดีครับ